สวัสดีค่ะ Jahtarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มาทำ random ในหัวข้อ ชีวิตของเขาในตอนนี้ เรามาอัปเดตพลังงานชีวิตของเขาในตอนนี้กันนะคะว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในตอนนี้ชีวิตของเขาในวันนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มีความสุขดีไหมหรือมีปัญหาอะไรบ้าง เรามาหาคำตอบจากที่ไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้ และตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม จะจะมีโปรโมชั่น ดูดวง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในรูปแบบของภาพรวมนะคะ เป็นภาพรวมในเรื่องของการงานการเงินและความรัก ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชีวิตของคุณจะเจอกับอะไรบ้าง แต่ต้องใช้วันที่วันเดือนปีเกิดด้วยนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเพิ่มรายละเอียดให้ในช่องของชุมชนนะคะ ว่ามีค่าใช้จ่ายหรือต้องใช้รายละเอียดอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะว่าชีวิตของเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดท ไพ่ใบแรกขึ้นมาก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีสำหรับตัวเขาเลยนะคะ พลังงานของเขาในตอนนี้มันเหมือนพลังงานของคนที่อยากจบ อยากยุติ อยาก อยากปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นหรือที่มีอยู่ในตอนนี้ลง เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่ สิ่งที่เขามีอยู่ในตอนนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเขาเลย มันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเลย เขามีแต่ความเบื่อหน่าย ใช้ชีวิตไปวันๆ ทำงานไปวันๆ อยู่ไปวันๆ ชีวิตมันขาดสีสัน ชีวิตมันขาดความสุข คนคนนี้ใช้คำว่าสังกตายหรือหมดอาลัยตายอยากอยู่ในชีวิตมากๆเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้ ราชินีถือไม้เท้า จ๋ามองว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นคนที่หมดอาลัยตายอยากหรือหมดใจหมดแรงในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันมาจากคำพูดของคุณบางคำ คุณอาจจะพูดอะไรกับเขา หรืออาจจะบอกอะไรกับเขาไปแล้วสิ่งนี้มันกระแทกใจเขามาก มันทำให้เขาสะอึก มันทำให้เขาไปต่อไม่เป็น มันทำให้เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องตั้งต้นใหม่ยังไง คำพูดของคุณในครั้งสุดท้ายที่คุณกับเขาได้คุยกัน จ๋ามองว่ามันมีผลและมีอิทธิพลที่ทำให้เขาเป็นคน เป็นคนที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรหรือเป้าหมายของตัวเองในวันนี้คืออะไร จ๋าไม่แน่ใจว่าคุณพูดอะไรกับเขาหรือใช้คำพูดแบบไหนกับเขา แต่อยากให้คุณรู้ไว้นะคะว่าคำพูดของคุณในครั้งสุดท้ายที่มีการพูดคุยกันมันส่งผลและมีอิทธิพลกับชีวิตของเขาในวันนี้มาก หนึ่งไม้เท้า แต่จ๋าก็มองเห็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่หลายๆอย่างในชีวิตนะคะ เพราะเหมือนที่บอกใบแรกขึ้นมาเขาอยากจบทุกอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ อยากจบทุกสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆที่มันคาราคาซังค้างคา เขาอยากรีเซ็ตใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะการอยากหางานใหม่ เปลี่ยนงานใหม่ ย้ายที่อยู่ใหม่ หรือเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆ คนคนนี้ในตอนนี้เขาคิดเรื่องที่จะเริ่มต้นใหม่ และจ๋ามองว่าบางคนเขาอาจจะตั้งเป้าหมายไว้เลยก็ได้นะคะว่าพอถึงวันที่หนึ่งมกราหรือพอถึงเดือนมกราซึ่งมันเป็นการขึ้นต้นปีของปีอีกปีหนึ่งแล้ว เขาอาจจะรีเซ็ตทุกอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนั้นก็ได้นะคะ เจ็ดถ้วย จ๋ามองว่าเขาอยากเริ่มต้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจริงๆ และมันมีหลายอย่างมากที่เขาอยากจะตัดทิ้งแล้วเริ่มต้นใหม่ แล้วในตอนนี้เขากำลังคิดว่าเขาจะจัดการยังไงดีกับสิ่งต่างๆที่เขาคิดอยู่ในหัว เพราะตอนนี้เขาฟุ้งมาก เขาอยาก อยากทิ้งอะไรหลายๆอย่าง อยากเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่าง แต่บางเรื่องหรือบางเหตุการณ์มันก็ต้องอาศัยปัจจัยหลายๆด้าน ไม่ได้หมายความว่าเขาจะตัดสินใจแล้วทำมันได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน ถึงแม้เขาอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ แต่มันก็ต้องมีระยะเวลาในการรอ มีระยะเวลาที่เขาจะต้องหางานใหม่ หรือต้องไปสมัครงานรอสัมภาษณ์ หรือรอให้ผ่านการประเมินต่างๆนานา คนคนนี้เขาเลยคิดว่าเขาจะต้องจัดการระเบียบชีวิตของตัวเองยังไง เริ่มต้นรีเซ็ตจากตรงไหนก่อนดี ซึ่งมันมีหลายอย่างมากที่เขาต้องทำในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้บอกได้เลยว่า นอกจากจะมีความเบื่อหน่าย มีความสังกตายแล้ว ชีวิตของเขายังมีความสับสน เพราะว่ามันต้องจัดการชีวิตตัวเองหลายเรื่องมาก หกไม้เท้า แต่คนแบบเขานะคะ เขาเป็นคนเก่งคนฉลาด จากไพ่หกไม้เท้าที่ขึ้นมา จ๋าก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะสามารถจัดการทุกอย่างได้ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ดีในแบบที่เขาต้องการ ทุกอย่างจะเขาจะสามารถทำทุกอย่างได้ตามที่เขาวางแผนเอาไว้ คนคนนี้เป็นคนเก่ง และโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน เขาเป็นคนเก่งและมีโอกาสที่จะเติบโตในสายงาน หรือมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าไปได้อีกไกล ดังนั้นในตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความเบื่อหน่าย ไม่รู้จะว่าจะทำยังไง และคำพูดของคุณบางคำ มันก็ยังกระแทกใจเขาอยู่ ถึงแม้เขายังจะสับสนไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นชีวิตรีเซ็ตตัวเองยังไง แต่สุดท้ายคนคนนี้จะผ่านมันไปได้ และจะจัดการตัวเองได้ และจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าที่ใครจะคาดคิดนะคะ The Moon แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาสับสนจริงๆค่ะ สับสนกับทุกสิ่งทุกอย่าง สับสนกับการใช้ชีวิตของตัวเอง คำพูดของคุณก็ยังวนเวียนอยู่ในหัว เขาก็เลยสับสนทั้งสับสนทั้งคิดถึงคุณ เรื่องของตัวเองก็เยอะอยู่แล้วนะคะ การตัดสินใจการแก้ไขปัญหาต่างๆก็ต้องคิด คำพูดของคุณก็มากระแทกใจเขาตลอดเวลา มันเลยทำให้เขาคิดถึงคุณหนักมากในช่วงเวลานี้นะคะ โดยเฉพาะตอนที่เขาอยู่เพียงลำพัง ไม่ได้อยู่กับใคร ไม่ได้อยู่กับเพื่อน ไม่ได้ทำงาน มันยิ่งเป็นช่วงเวลาที่เขาคิดถึงคุณมากๆ หกถ้วยขึ้นมา คนนี้เป็นคนเก่าของคุณนะคะ เป็นคนเก่าคนในอดีต ช่วงเวลานี้เขามีความคิดที่อยากจะกลับมา จ๋ามองว่าเขาไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นเนื่องจากเขาเป็นคนเก่าของคุณ ตอนนี้เขาอาจจะมีคนใหม่ในความสัมพันธ์ไปแล้ว หรืออาจจะยังไม่มีใคร อาจจะมีแค่คนคุย หรืออาจจะอยู่เพียงตัวคนเดียว แต่เขาอยากรีเซ็ตชีวิตตรงนั้นแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วพอมันมีไพ่หกถ้วยขึ้นมาจ๋ามองว่าเขาอยากตัดความสัมพันธ์ต่างๆที่มีอยู่ในตอนนี้แล้วกลับมาหาคุณอีกครั้ง ช่วงนี้เวลานี้เขาอ่านแชทคุณซ้ำๆ โดยเฉพาะข้อความสุดท้ายหรือข้อความในวันสุดท้ายที่เขาคุยกับคุณ มันมีคำพูดของคุณบางประโยคจริงๆนะคะ ที่เขายิ่งย้อนกลับไปอ่าน เขายิ่งเครียด ยิ่งวิตกกังวล ยิ่งสับสน แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความคิดถึงคุณแล้วทำให้เขาอยากกลับมา จ๋ามองว่าคำพูดของคุณมันอาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ได้เป็นการ ไม่ได้เป็นการต่อว่าเขา แต่มันอาจจะเป็นการเตือนสติเขาให้เขาตื่น ให้เขารู้จักตัวเอง ให้เขารู้จักการไปถามความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเอง ว่าชีวิตเขาต้องการอะไรกันแน่ ซึ่งเขา รู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดมันเป็นความหวังดี มันไม่ใช่การตำหนิ มันไม่ใช่การกดเขา หรือมันไม่ใช่เป็นการที่ด้อยค่าเขา แต่เขามองว่าคำพูดของคุณมันเหมือนคนที่หวังดีต่อกัน เตือนสติให้ใครตื่น เตือนสติคนที่เราหวังดีให้ตื่นสักที ให้กลับมาเข้าที่เข้าทางสักที มันเลยทำให้เขายังอยากกลับมาหาคุณนะคะ ไนท์ถือดาบ เขาจะกลับมาค่ะ ต่อให้มันจะมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานาเกิดขึ้น แต่คนคนนี้จะกลับมา แต่มันอาจจะยังถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะใจร้อนมากนะคะ อยากจะกลับมามาก อยากจะทักคุณมามาก แต่มันจะยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้ เพราะช่วงเวลานี้เขาจะต้องกลับไปจัดการรีเซ็ตชีวิตของตัวเองก่อน เขาจะต้องตัดสินใจว่าจะจัดลำดับความสำคัญในสิ่งที่เขาต้องทำ จากมากไปหาน้อยยังไง และเขาต้องอยู่ในจุดที่เริ่มต้นใหม่แล้วถึงจะสามารถกลับมาหาคุณได้ ดังนั้นเร็วที่สุดที่เขาอาจจะกลับมาหาคุณนะคะ ก็คือเป็นช่วงเดือนมกราคม ที่เขาจะเริ่มต้นรีเซ็ตใหม่หมด ไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์หรือความรักต่างๆ แต่ช้าที่สุดไม่เกินเดือนมีนาคมนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงมกราถึงมีนาคมปีหน้าจะเป็นช่วงที่มีโอกาสสูงมากที่เขาจะกลับมาวนเวียนในชีวิตของคุณอีกครั้ง แต่ถ้าถามเฉพาะในใจเขานะคะ เฉพาะในใจเขาอะจ๋ามองว่าเขาอยากกลับมาตั้งแต่ตอนนี้แล้วล่ะค่ะ อยากกลับมาหาคุณตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เลย แต่ถ้ากลับมาตอนนี้เขายังไม่พร้อมอะไรเลย ชีวิตยังเป็นแบบเดิม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ยังไม่มีอะไรมาให้คุณภาคภูมิใจได้ ดังนั้นเขาจะต้องเริ่มต้นใหม่บางสิ่งบางอย่างให้ได้ก่อน แล้วเขาถึงจะกลับมานะคะ ห้าถ้วย เขารู้นะคะว่าเขาทำให้คุณผิดหวังและเสียใจกับความรักความสัมพันธ์นี้มากแค่ไหน และเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กอบกู้สถานการณ์ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น อะไรที่มันผ่านไปแล้วเขารู้ว่ามันแก้ไขไม่ได้ แต่เขาจะกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อทำให้คุณรู้สึกดีกับเขา เพื่อทำให้คุณไม่ต้องมาผิดหวังกับความเป็นเขาอีก ดังนั้นเขาจะกลับมาเยียวยาจิตใจของคุณ จะกลับมาทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าในอดีตนะคะ ทำให้ความรักของคุณกับเขามีความสุขมากกว่าที่เคยเป็น The Wheel of Fortune ในช่วงนี้จังหวะนี้ชีวิตของคุณกับเขามันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของเขาก็กำลังมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเขาเริ่มคิดเริ่มตระหนักและเริ่มกำลังเดินเดินหน้าในบางเรื่องแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ทางฝั่งของคุณนะคะ ตัวคุณเองคุณก็ต้องจัดการตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดทัศนคติหรือความรู้สึกที่มีต่อเขา คุณต้องพยายามกลับมาฮีลใจตัวเอง แล้วเอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้ง เมื่อถึงเวลาที่ใช่ เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ด้วยตัวเขาเอง คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งใจจดใจจ่อเฝ้ารอเขาเพียงอย่างเดียวนะคะ ใช้ชีวิตของตัวเองให้ดี ใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข แล้วถ้ามันถึงเวลาที่เป็นของคุณกับเขา เขาจะกลับมาด้วยตัวเขาเอง เก้าถ้วย เขาตั้งใจนะคะว่าเขาจะทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งจ๋ามองว่าเขาทำได้ คนแบบเขาเก่ง ในวันที่เขากลับมาหาคุณ ในวันที่เขาติดต่อคุณมา เขาจะเป็นคนที่ไม่มีภาระพันธะใดๆ แล้วเขาจะรู้สึกมีความสุขกับชีวิตในตอนนั้นมาก เขาจะรู้สึกว่าชีวิตของเขาผ่อนคลาย ไม่มีความกดดัน ไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่มีอะไรด้อยไปกว่าคุณ ไม่มีอะไรน้อยหน้าคุณ เขาจะกลับมาหาคุณในตอนที่เขาเป็นคนที่เหมาะจะยืนเคียงข้างคุณ ไม่ใช่ยืนอยู่ข้างหลังคุณ คนคนนี้ต้องการเป็นคนที่ใกล้เคียงกับความเป็นคุณมากที่สุดและยืนอยู่เคียงข้างคุณ เจ็ดดาบ แต่จ๋าก็บอกเลยนะคะว่ามันไม่ง่ายสำหรับเขานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนเก่งคนฉลาด แต่คำว่าเวรกรรมหรือสิ่งที่เขาเคยทำกับคนอื่นเอาไว้ มันก็ยังเป็นภาพจำติดตัวติดตาคนอื่นอยู่ เขาอาจจะเคยเข้าหาคนอื่นด้วยผลประโยชน์ อาจจะมีความไม่จริงใจในการเข้าหาคนอื่น ดังนั้นในการจะลบภาพตรงนี้ออกไปมันต้องใช้เวลา มันต้องสร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจในสายตาของคนอื่นอีกสักระยะ หรืออีกพักใหญ่ๆเลย ไม่ใช่แค่กับคนอื่นนะคะ กับตัวคุณก็เช่นเดียวกัน เขาเคยแอบทำอะไรลับหลัง เคยมีการโกหกหลอกลวง เคยไม่จริงใจกับคุณ การจะกลับมาหาคุณแล้วทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขา มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นสิ่งที่เขาเจอในตอนนี้มันค่อนข้างหนักพอสมควร และต้องใช้ความพยายามของเขาอย่างมาก ถึงจะผ่านจุดต่างๆที่เป็นปัญหาในตอนนี้ไปได้ แต่ว่าคนอย่างเขาเขาเป็นคนเก่ง เขาจะผ่านมันไปได้และเขาจะประสบความสำเร็จกับสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นจ๋าบอกได้เลยนะคะว่าคำพูดของคุณในครั้งสุดท้ายที่พูดกับเขา มันมีผลและมีอิทธิพลต่อเขามาก และเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาเลย นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่ามีธาตุใดราศีใดบ้างที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชาวราศีเมษ ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม คนที่เกิดวันที่ สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ คนที่เกิดวันที่ ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า คนที่เกิดวันที่ แปด สิบแปด ยี่สิบแปด คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานนี้กลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ